สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะ กวางก็จะมาอัปเดตภาพรวมพลังงานประจำปี 2022 นะคะ ให้กับเพื่อนๆนะ โดยที่การอ่านวันนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นภาพรวมพลังงาน การงาน การเงิน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ โดยที่กวางก็จะอ่านเป็นภาพรวมกว้างๆนะว่าในช่วงปี 2022 นี้นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญๆนะ ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างในมิติต่างๆ ที่กวางกล่าวไปเนาะ โอเคนะ ยังไงกวางก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องกวางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ มาเดี๋ยวเรานะคะ มาเริ่มกันที่ภาพรวมพลังงานให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์ประจำปี 2022 หน่อยค่ะ ขอพลังงานภาพรวม ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ประจำปี 2022 หน่อยค่ะ ไนท์ถือไม้เท้านะคะ 2 เหรียญ แล้วก็แฮงแมน ก็ว่ารู้สึกว่าในช่วงจังหวะปี 2022 นะคะ ต้นปีเนี่ยก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะค่อนข้าง happy เราค่อนข้างที่จะมีความสุขอะมันเหมือนคนที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเรา fresh เรามีพลังบวก เราเต็มไปด้วย energy ที่จะไปทำในสิ่งที่เราอยากทำก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะมีแผน มี plan มีสิ่งที่อยากทำเต็มหัวไปหมดเลย ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มี energy สูงมากๆในช่วงต้นปีนะ มันเหมือนกับว่าอะไรที่เราอยากทำ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานอดิเรก คือเราเต็มไปด้วย passion ที่ดีมากๆ เหมือนกับตื่นเช้ามาแล้วก็รู้สึกว่าจุกรูแล้วก็แบบอยากจะออกไปทำสิ่งต่างๆ ที่เราอยากจะทำเนาะ ช่วงต้นปีพลังงานดีมากๆเลยนะคะ ที่ในช่วงกลางปีก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะมีความลังเลกับอะไรบางอย่าง หรือว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกว่าเรามีความอาจจะสับสนในใจเบาๆ แล้วก็มันเหมือนกับเพื่อนๆน่าจะมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เพื่อนๆน่ะต้องตัดสินใจ แต่เหมือนเพื่อนๆน่ะยังไม่อยากตัดสินใจนึกออกไหม เพราะภาวะสองเหรียญคือคนที่แบบ กำลังพยายามชั่งน้ำหนักอยู่ว่า เอ๊ะ เราควรที่จะไปทางไหนดี ทีนี้พลังงานตรงนี้ก็รู้สึกว่าแต่ละคนน่ะอาจจะเป็นในเรื่องของที่มันแตกต่างกัน บางคนอาจจะแบบกำลังลังเลในเรื่องของงาน บางคนอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัว เรื่องบริบททั่วๆไปในชีวิตก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าเราอาจจะกำลังลังเลว่า เอ๊ะ ทิศทางของเราควรจะไปทางไหนกันแน่ เพราะว่าในช่วงต้นปีอ่ะ มันเหมือนมันเต็มไปด้วย passion ที่จะแบบเพื่อนๆอาจจะไปลองทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วมันก็เหมือนกับว่ากลางปีเราก็เริ่มแบบรู้สึกว่า เอ๊ะ เราควรที่จะแบบเลือกทางไหนไหม หรือว่าจะยังไงดี มันเป็นพลังงานของคนที่แบบมีภาวะของความลังเลแล้วก็ไม่แน่ใจนะ ทีนี้ในช่วงปลายปีก็จะยังคล้ายๆเดิมนะ แต่ความเป็นความรู้สึกว่า เพื่อนๆจะเริ่มเห็น บางสิ่งบางอย่างในชีวิตมันเหมือนคนที่แบบเรารู้สึกว่าเราเหมือนกับเราอยากหาคำตอบว่าแบบว่าเอ๊ะสรุปแล้วว่าชีวิตเราเนี่ยควรจะไปทางไหนแล้วมันเหมือนกับว่าเพื่อนๆพยายาม มองตัวเองค่ะพิจารณาตัวเองแล้วก็คนรอบข้างในมิติที่มันแบบว่าหลากหลายมากขึ้นอาจจะเป็นมุมมองที่กว้างขึ้นหรือว่า มองในมุมมองของแบบคนอื่นๆซิว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงกันบ้างก็รู้สึกว่าในช่วงปลายปีอะเพื่อนๆจะได้ วิธีคิดหรือว่าไอเดียในการใช้ชีวิตใหม่ๆซึ่งมันอาจจะเป็นไอเดียใหม่ๆเลยที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยทำอาจจะเป็นแบบว่าถ้าเราเคยเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะมี แบบแผนในชีวิตมากๆในช่วงปลายปีเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราควรจะปล่อย freedom ให้ตัวเองอันนี้กวางยกตัวอย่างเนาะมันคือการที่เราเห็นชีวิตของเราอะค่ะในมิติมุมมองใหม่ๆแล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็อาจจะดีก็ได้นะคือเนี่ยอารมณ์ประมาณเนี้ยคือ Hangman ในเรื่องของมิติภาพรวมของชีวิตมันก็เหมือนกับว่าคนที่เราอาจจะได้ไปพบไปเจอประสบการณ์หลักที่มันหลากหลายแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะลองปรับลองเปลี่ยนวิธีหรือว่าวิถีการใช้ชีวิตของเราซิมันอาจจะแบบ ไปในทางที่ดีขึ้นประมาณนี้นะก็รู้สึกว่าพลังงานช่วงปลายปีอะกวางชอบคือกวางชอบ Hangman ในมิติของภาพรวมชีวิตเพราะมันเหมือนกับว่า เราอาจจะเคยยึดติดกับวิถีอะไรเดิมๆมานานทีเนี้ย มันอาจจะทำให้เราพอเราไปเหมือนกับลองมองในแบบมุมมองที่หลากหลายขึ้นมันจะทำให้เราแบบเห็นภาพชีวิตเราได้แบบหลายๆมิติมากขึ้นทีนี้เรื่องของการงานนะคะต้นปีดีมากๆก็รู้สึกว่ามันสอดคล้องกับไนท์ถือไม้เท้าก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะเหมือนกับเรามี passion ที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอาจจะไปในเรื่องของงานประจำก็ได้อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าอาจจะแบบถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนงานช่วงต้นปีเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะที่แบบว่าที่เราจะได้แบบไปหางานใหม่ๆแล้วก็ว่ามีโอกาสที่จะได้การตอบรับสูงมากๆหรือว่าถ้าใครที่มีอะไรที่แบบเป็นงานอดิเรกที่เราอยากทำมานานแล้วไม่ได้เริ่มทำสักทีก็รู้สึกว่าต้นปีจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่จะเริ่มต้นนะเพราะว่าไนท์ถือไม้เท้ามาพร้อมหนึ่งไม้เท้านี่คือพลังงานของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆชัดมากๆเนาะ แล้วก็เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้ลองทำเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็มี passion ทีนี้ก็รู้สึกว่าในช่วงกลางปีเรื่องของงานนะอาจจะมีภาวะของการที่ต้องแบบ ไปต่อสู้ฝ่าฟันกับผู้คนก็รู้สึกว่าในช่วงกลางปีอะจะค่อนข้างหนักอาจจะมีในเรื่องของคนในที่ทำงานเนาะหรือว่าคนที่ร่วมงานกับเราคู่ partner หรือว่าคู่ธุรกิจ อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นเนาะในที่ทำงานเหมือนที่กวางบอกนะแต่กวางรู้สึกว่าปัญหาตรงนี้เพื่อนๆจะยัง control ได้แต่ว่าเหมือนกับ มันก็จะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงแต่ต้องระมัดระวังว่า ระมัดระวังการกระทบกระทั่งกันเนาะในช่วงของกลางปีนะคะเพราะว่าก็รู้สึกว่าเตรียมตัวไว้มันอาจจะสอดคล้องว่ามันสอดคล้องกับ2เหรียญน่ะคือมันเหมือนกับว่าเพื่อนๆลังเลน่ะมันเหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงของกลางปีที่มันทำให้แบบว่าเกิดปัญหาหรือว่าข้อ conflict ระหว่างในที่ทำงานอะไรเงี้ยทีนี้มันก็เหมือนกับเพื่อนๆก็ไม่แน่ใจนะว่าเราควรที่จะแบบ ตัดสินใจยังไงในสถานการณ์นี้หรือว่าเราควรที่จะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงเนาะทีนี้ในช่วงของปลายปีเรื่องของการงานปังมากๆนะคะได้ Empress Empress นี่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการงานก็คือเพื่อนๆน่าจะมีโอกาสที่จะแบบ เขาเรียกยังไงดีอะ เราจะเป็นคนที่ทุกคนน่ะเหมือนกับเห็นศักยภาพของเราสิ่งที่เราทำอะมันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วก็ทุกคนก็จะชื่นชอบชื่นชมในสิ่งที่แบบเราเป็นอยู่สิ่งที่เราทำมันจะเขาเรียกยังไงดีอะมันจะได้รับการยอมรับจากทั้งคนที่ทำงานจากหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งแบบว่าในสังคมรอบข้างคือจะเป็นคนที่ abundance คือว่าไงดีอะ เราจะเป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์มีออร่าจากการทำงานมากๆคือเหมือนกับว่าพอเราพูดไปใครๆก็รู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือคือในเรื่องของการงานนะคือมันจะประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็จริงๆแล้วว่า Empress มันไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จแต่มันคือคนที่ทุกคนน่ะให้การยอมรับแล้วทุกคนก็เห็นคุณค่าแล้วก็เห็นถึงความสามารถของเรามันจะแบบเฉิดฉายมากๆในช่วงปลายปีเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของ การเงินบ้างค่ะขอการเงินให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมหน่อยค่ะ7ถ้วยนะ3ดาบแล้วก็1ถ้วยก็รู้สึกว่าพลังงานของเพื่อนๆน่ะมันสอดคล้องกันแทบจะทุกมิติเลยต้นปีอะก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะมีหลายอย่างมันน่าจะมีช่องทางทางการเงินหลายๆอย่างหรือเพื่อนๆเองนี่แหละที่เหมือนกับเราพยายามหาเราพยายามทำงานหลายๆอย่างหรือว่าเรามีงานจ็อบเสริมจ็อบย่อยหลายๆอย่างที่เราไปลองทำอะแล้วก็รู้สึกว่า มันก็เลยอยู่ในช่วงที่เรารู้สึกว่าเราแบบได้ไปลองนู่นลองนี่แล้วก็มีช่องทางที่จะแบบ เขาเรียกไงดีอะมีช่องทางหลายๆช่องทางที่มันน่าสนใจในเรื่องของการเงินแต่ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆค่อนข้างจะฟุ้งนิดๆเหมือนกันนะมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเราควรที่จะเลือกช่องทางไหนกันแน่ที่มันจะตอบโจทย์กับเราในเรื่องของการเงินประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็ยังเป็นพลังงานของด้านบวกอยู่นะที่ในกลางปีอะคือทั้ง2เหรียญ5ดาบแล้วก็3ดาบก็มีความรู้สึกว่าในช่วงกลางปีของเพื่อนๆลัคนาราศีกุมค่อนข้างจะหนักนิดนึงในเรื่องของการเงินอาจจะมีภาวะบางอย่างที่ อาจจะ มีความไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการอาจจะมีลักษณะของการเสียเงินหรือว่าในสิ่งที่เราลงทุนไปอ่ะมันไม่ได้รับผลตอบแทนอย่างที่เราคาดหวังมันจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นในเรื่องภาวะการเงินในช่วงของกลางปีเนาะหรือว่าอาจจะมีภาวะที่แบบการเงินมันฝืดเคืองมันไม่ได้ลื่นไหลอย่างที่เราต้องการแต่ปลายปีอะค่ะก็รู้สึกว่าภาวะคือปลายปีอะมันดีทั้งหมดเลยอะมันสอดคล้องในแนวตั้งมากๆ ปลายปีเพื่อนๆจะได้โอกาสทางการเงินหรือสิ่งที่เพื่อนๆทำมาเนี่ยแหละที่มันต้องต่อสู้ฝ่าฟันมาเนี่ยแหละมันจะได้มีการเริ่มต้นอย่างจริงจังในเรื่องของการเงิน มันน่าสอดคล้องกับเรื่องของการงานด้วยความรู้สึกว่าสิ่งที่เพื่อนๆกำลังพยายามฝ่าฟันมาในช่วงกลางปีหรือว่าตั้งแต่ที่เราเริ่มทำมาในช่วงต้นปีเนี่ยกลางปีอาจจะมีอุปสรรคไปบ้างแต่ว่าในช่วงปลายปีอะค่ะพลังงานสวยมากๆ1ถ้วยคือการเริ่มต้นแล้วเป็นการเริ่มต้นที่แบบมันเหมือนกับตอนต้นปีอะเพื่อนๆเหมือนกับมันยังเป็นเด็กที่เหมือนลองขี่จักรยานแบบว่ายังใส่2ล้อ3ล้อแล้วก็ปั่นๆไปใช่ไหมทีนี้พอกลางปีอะมันก็มีความที่แบบเอ้ยลองถอดล้อแล้วก็ยังล้มลุกคลุกคลานแต่ปลายปีอะค่ะมันคือคนที่แบบพร้อมที่จะถอดล้อเสริมออกแล้วก็แบบพร้อมที่จะแบบเหมือนออกเดินทางได้แบบอย่างเต็มที่เต็มตัวแล้วก็แบบเต็มสูบอะก็รู้สึกว่ามันจะได้มีการ มีการเริ่มต้นใหม่ๆในทางการเงิน มันจะมีโอกาสที่เหมือนกับว่ามันไม่ใช่โอกาสที่ลอยมานะ แต่มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆน่ะพยายามทำมาตลอดทั้งปี แล้วมันจะได้มีการเริ่มต้นอย่างจริงจังในช่วงปลายปีเนาะ ว้าว พลังงานปลายปีสวยมากๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะ ขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวลัคนาราศีกุมหน่อยค่ะ 10 ถ้วย เอ้ย 10 เหรียญนะคะ 3 เหรียญแล้วก็คิงเหรียญ ว้าว คือพลังงาน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีมากๆในช่วงต้นปีนะคะ ถ้าคนที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์นี้จะเหนียวแน่น แน่นแฟ้นมากๆ เราจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะแบบ กระชับมิตรได้ดีขึ้น มีความอบอุ่นเกิดขึ้น มีความ อุดมสมบูรณ์ รู้สึกว่ามันแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันแฮปปี้อุ่นๆในใจ คือพลังงานของครอบครัวขึ้น ทีนี้ถ้าก็เป็นคนโสดนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า เพื่อนๆก็จะไม่ใช่คนโสดที่เงียบเหงาอะ ก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกไงดีอะ มีครอบคือใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นนะที่เป็นคนโสดนะ มันเหมือนกับว่าเราไม่เหงาเลย เพราะว่าเรามีคนในครอบครัวที่คอย support เราตลอด เราไม่ได้รู้สึกว่าเราขาดแคลนอะเรามีความรักที่เต็มเปี่ยมมากๆมาจากคนในครอบครัว แล้วก็จากเพื่อน กัลยาณมิตรที่ดีเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าในช่วงกลางปีนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นคนโสดนะ พลังงานนี้ดีมากๆ ก็รู้สึกว่าถ้าใครที่โสดอยู่นะ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ย แต่กลางปีเนี่ยเพื่อนๆจะมีโอกาสได้เจอใครสักคนหนึ่งหรือว่าได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เริ่มต้นเรียนรู้รู้จักกับใครสักคนหนึ่งที่มาจากสายอาชีพมาจากการงาน หรืออาจจะเป็นคู่ partner ที่อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ที่จะได้มาเหมือนกับเรียนรู้เหมือนกับมาทำความรู้จักกัน แต่พลังงานของสามเหรียญน่ะ มันจะเป็นลักษณะของ friend zone เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ว่างๆอยู่นะ แบบไม่ได้มีความสัมพันธ์นะช่วงกลางปีโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วสามเหรียญมันเป็น friend zone ก็จริงแต่มันเป็น friend zone ที่ต่างคนต่างก็เหมือนมีความรู้สึกดีๆให้กันแต่มันยังเป็นในระยะเริ่มต้น แต่ก็รู้สึกว่าการเริ่มต้นตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นการเริ่มต้นที่เหมือนคนสองคนนะคะมันเหมือนกับเพื่อนๆแล้วคนคนนี้ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ที่มันฉาบฉวยอะเพราะว่าพลังงานสามเหลี่ยมมันคือคนที่มาเริ่มต้นกันแบบ เริ่มต้นแบบที่มันมั่นคงนึกออกไหมคือมันเป็นการเริ่มต้นที่มั่นคงมันไม่ใช่การเริ่มต้นแบบ flirt ๆแล้วก็แบบแค่จะตอบสนองด้านความรู้สึกอารมณ์ไม่ใช่แต่อันนี้คือแบบว่ามันเหมือนเป็นคนสองคนที่มองหาความมั่นคงทั้งคู่แล้วก็เหมือนกับได้มาทำความรู้จักกันได้มาเริ่มต้นพูดคุยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันประมาณนั้นนะทีนี้ในช่วงปลายปีนะคะหรือถ้าคนที่เป็นคนที่มีคู่นะคะในช่วงกลางปีก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ต่างคนต่างยังแบบเขาเรียกไงดีอะยังมีความ รักใคร่กลมเกลียวกันดีอยู่แต่อาจจะไม่ได้แน่นแฟ้นเท่าช่วงต้นปีแต่ว่าก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ลื่นไหลนะเพียงแต่ว่าต่างคนต่างอาจจะมีภาระหน้าที่การงานมันก็เลยเหมือนกับ ความที่เป็นคบกันน่ะมันก็เลยเหมือนกับมีแฟนแต่เหมือนมีเพื่อนนึกออกไหมแต่ว่าก็พลังงานไม่ได้แย่นะคะมันก็เหมือนกับว่าอาจจะความหวานหรือว่าความอบอุ่นในใจอาจจะน้อยลงไปแต่ว่าความมั่นคงก็ยังมีอยู่โดยเฉพาะช่วงปลายปีนะคะดีมากๆได้คิงเหรียญถ้าคราวนี้แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เป็นคนโสดอาจจะไม่ดีนะเพราะกวางมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะโฟกัสตัวเองไปที่เรื่องของการงานการเงินซะมากกว่าถ้าเป็นเพราะว่าคิงเหรียญสำหรับคนโสดเนี่ยคือคนที่ไม่ได้สนใจความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่เราอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องของแบบการงานการเงินความมั่นคงของเราแต่ถ้าคนที่มีคนคุยหรือว่าคนที่มีคู่นะคะก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะยังมั่นคงอยู่ แล้วก็แต่ว่าความหวานหรือว่าความมี passion อาจจะลดลงนะแต่ว่าความมั่นคงในความสัมพันธ์เนี่ยจะยังแน่นแฟ้นมากๆแล้วก็แต่มันอาจจะมีความระยะห่างกันบ้างมันเหมือนคนคบแบบผู้ใหญ่อะเนาะ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็จะยังแบบต่างคนต่างก็ยังถือความสัมพันธ์นี้อย่างหนักแน่นประมาณนี้นะคะแสดงว่าภาพรวมของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยช่วงต้นปีมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เหมือนได้ออกไป explore เรียนรู้ว่าอะไรที่มันน่าสนใจมันเป็นช่วงเวลาที่เรามี energy สูงมากๆที่ช่วงกลางปีอะค่ะจะค่อนข้างหนักนิดนึงเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องราวปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่เราต้องฝ่าฟันนะในทุกมิติเลยเนาะ แต่ในช่วงปลายปีนะคะพลังงานจบสวยมากๆคือสวยทุกมิติเลยไม่ว่าจะเป็นมิติของตัวเองที่เหมือนกับเราก็ได้มีไอเดียใหม่ๆแล้วก็ความคิดใหม่ๆในการใช้ชีวิตนะแล้วก็ในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็ได้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้น เส้นทางการเงินใหม่ๆส่วนความรักความสัมพันธ์ก็มั่นคงมากๆนะคะคือความรักความสัมพันธ์เนี่ยปังในตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมพลังงานให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมประจำปี 2022 นะคะยังไงกวางก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องกวางเอาไว้ด้วยนะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปความรักความสัมพันธ์รายเดือนนะคะก็จะเริ่มต้นที่เดือนมกราคมเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ